สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีโตโยต้าหัวจรวดครับมาชี้เป้ากันครับรายละเอียดคันนี้เป็นตัวหลังคาสูงช่วงยาวนะครับใครที่มองหารถตู้แบบ ทรงประมาณนี้ครับลองดูครับเผื่อจะถูกใจครับเพราะว่าเป็นตัวหลังคาสูงช่วงยาวรายละเอียดนี่เล่ม โอนเครื่องดีครับนะแล้วก็เบาะครบครับส่วนสภาพสีภายนอกภายในนี่เจ้าของลงไว้แบบ ตรงๆเลยนะคือก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ รายละเอียดบางอย่างเนี่ยบางครั้งเราจะเอาไปทำอยู่แล้วก็คงไม่มีปัญหานะครับรถเก่าถ้ารับสภาพราคาโดยรวมได้นะคันนี้ผู้ขาย ตั้งราคาไว้ที่ 59,000 บาทนะครับก็ลองดูแล้วกันเผื่อจะถูกใจนะครับราคาบางครั้งนี่คนบอก ตั้งแพงเป็นแสนก็งบไม่ถึงนะครับถ้าราคาหลักหมื่นกลางๆอะไรประมาณนี้ ถ้าสภาพเครื่องยนต์ใช้ได้รายละเอียดไม่มีปัญหานะครับเรื่อง เล่มเรื่องโอนนะครับภาษีต่อให้เรียบร้อยก็คงไม่มีปัญหาอะไรอะไรประมาณนี้ก็อาจจะไปทำ บางสิ่งบางอย่างต่อเพิ่มได้ทีหลังอันนี้ก็แล้วแต่นะครับทางช่องก็นำเสนอกันให้หลากหลายราคาครับเพราะว่า ต่างคนต่างก็ สะดวกไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เอามา ฝากครับท่านผู้ชมที่ตามหารถตู้เก่านะครับ ราคาคันนี้ 59,000 บาทครับก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยแล้วกันครับลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับไปดูกับตา แล้วก็พูดคุยกับเจ้าของรถโดยตรงเลยครับทางช่องเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นนะครับแนะนำให้ไปดูจริงนั่นแหละดีสุดแล้วโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ